9 สุดยอดอาหารที่คุณต้องมีไว้ในตู้เย็น เพื่อนๆ ควรรู้ว่าเราเอาอาหารแบบไหนแช่ในตู้เย็น แล้วไม่เกิดผลเสียและมีประโยชน์ ต่อสุขภาพของคุณมีอะไรกันบ้าง ตามไปดู 1. ไข่ที่รู้ๆมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรากินไข่แดงเข้าไปด้วยนะครับ วันหนึ่ง 2-3 ฟองสบายๆ อย่างที่ 2 อะโวคาโด วันละครึ่งลูก รับรองไขมันดีกระฉูดแน่นอน ชีวิตของคุณดีแน่นอน อย่างที่ 3 กรีนโยเกิร์ต ใช้แบบ full fat นะครับ โยเกิร์ตกินได้หลากหลาย ซึ่งมีคุณภาพโปรตีนแบบสุดๆ อย่างที่ 4 เนื้อสัตว์ หมูเห็ดเป็ดไก่จัดเข้าไปครับ ให้เต็มตู้เย็นกันไปเลย เพราะเป็นโปรตีนธรรมชาติเป็นโปรตีนอย่างดี อย่างที่ 5 ผลไม้ เช่น แตงโม ยิ่งอากาศร้อนโรยเกลือชมพูเข้าไป ยิ่งดีแบบสุดๆกันเลยนะครับ อย่างที่ 7 มัสตาร์ด hot sauce พวกนี้จะมีแคลอรี่น้อยมาก อย่างที่ 8 เครื่องในสัตว์ สัปดาห์หนึ่งกิน 1 ครั้ง เป็นมัลติวิตามินเลยนะครับ อย่างที่ 9 กิมจิ โปรไบโอติกต่างๆ อันนี้ต้องแนะนำให้กินเลยนะครับ เพื่อนๆ ลองไปเปิดตู้เย็นกันดูนะครับ ว่ามีอะไรอยู่บ้าง คอมเมนต์กันมา